สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์เหมือนเดิมแล้วก็อยู่ในป่าเก็บเห็ดกันเลยค่ะวันนี้ เก้า องศานะทำเวลาค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็เห็นหัวแรกเลยนะคะเพื่อนๆแต่ จะให้ดูนะคะว่าเมย์อยู่ในป่านะทุกคนค่ะ เอาละค่ะไม่ต้องพูดมากเรามาเด็ดกันเลยค่ะดอกที่หนึ่งนะคะ สวยมาก นี่ค่ะโอ้ยความงามของน้อง ดูขาโอ้ยหัวหลุดค่ะทุกคน ตีจนหัวหลุด แต่บอกได้เลยนะคะว่าน้องแน่นปึกค่ะทุกคนค่ะดอกแรกของวันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคนจะบอกว่าต่อจากนี้ขอเก็บแต่ดอกเล็กๆนะคะทุกคนค่ะ ดึงยากเลยนะ เพราะตอนนี้เหลือแต่ไซส์เล็กๆแล้วค่ะทุกคน เมย์จะบอกว่า เห็นน้องอย่างนี้นะคะดำๆอย่างเงี้ยไม่น่ากินพอเวลาเอาไปทำความสะอาดตัดขาหรือต้มแล้วน้องน่ากินมากเลยนะคะทุกคน เดินมาเจอเห็ดผึ้งดอกหนึ่งค่ะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เออห้าสิบห้าสิบนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องรอดไหม อ่ะไม่รอดจริงๆนะคะคือหักมาดังก๊กเลยนะ นี่เห็นไหมคะ น้องไม่รอดนะคะทุกคนไปกันต่อค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคนขาดอกนี้ อุ้ย นี่ สวยมากค่ะแล้วแบบ ดอกกำลังกินเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นแต่ไกลๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คือน้องเด่นมาก เอ้ยเดินมาก็เห็นแต่ไกลเลยค่ะ นี่ อุ้ยสวยถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะให้เห็นชัดๆ ทุกคนค่ะแทบกรีดไม่อยากจะเชื่อว่าท้ายฤดูแล้วยังหลงเหลืออยู่อีกคือเห็ดผึ้งนะคะ เอาดึง โอ้ย โอ้โห สวยกริบค่ะทุกคนค่ะสวยกริบเลย โอ้ยโชคดีมาก เดินมาเจอดอกนี้นะคะทุกคนเมย์มั่นใจนะว่าน้องอะไม่รอดแล้วนะคะแต่จะเด็ดให้ดูนะโอ้โหทุกคนค่ะ แต่ขาน้องแข็งปักเลยมาลุ้นกัน เห็นไหมคะน้องไม่รอดจริงๆนะเดี๋ยวเมย์ขอดูในขาหน่อย อู้ดังกรอบเลยทุกคน ขารอดอะทุกคน เมย์ว่าเมย์จะเอาขาไปนะคะ ทุกคนขาคือดู อู้แข็งนะคะ มาเจอน้องเมื่อสายไปแต่เรามารุ้นกันนะว่ารอดไหม อู้ขาเบ้อเลย เอาทุกคน ไม่รอดนะคะทุกคนโอ้เสียดายมากเลย เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเห็ดผึ้ง เรามาช้าเกินไปนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ เห็นไหมคะโอ้ย นี่ ขากวงหมดแล้วค่ะคือเรามาช้าเกินไปอ่ะเสียดายมากเลย อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะหลบยังไงก็ไม่พ้น โอ้โหขาแบบ แน่นมาก นี่ค่ะอุ้ย น้องกริบมากเลยนะคะทุกคนอาจจะแต่งให้เห็นนะคะนี่ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยมีความสุขเห็นแบบเห็นแบบนี้ ทุกคนค่ะเจออีกแล้วค่ะเสียงดังหน่อยนะอยู่ริมถนนดู หนึ่งสองนะคะ แล้วก็หลบปะหลบปะ สองดอกนะคะตรงนี้นะ มีอีกดอกหนึ่งค่ะ อ่ะสามดอกตรงนี้นะคะแล้วก็ สี่ดอกตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเก็บกันเลยค่ะโอ้ยมีความสุข โอ้ย คือดอกนี้แน่นปักเลยนะคะ น้องมาด้วยกันนะเดี๋ยวแม่จะดึงนะ อุ๊บ โอ้ย โอ้ยทุกคน อ่ะดอกที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะ อ่ะมาดู นี่ โอ้อันนี้เป็นแฝดเลยนะคะทุกคนค่ะดู เป็นแฝดเลยอ่ะ อ่ะ มาดอกที่ สามค่ะอุ้ยสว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 ย โอ้ยทุกคนค่ะสวยมาก สวยมากๆเลย ดู อีกดอกหนึ่งค่ะอีกดอกหนึ่งนี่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  หลบยังไงก็ไม่พ้นค่ะความสวยของน้องไม่พ้นสายตา โอ้โห ค่ะโอ้ยนี่ค่ะดึงหักเลย โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยโชคดีมาก เจอเห็ดมันปูด้วยค่ะทุกคน สวยมากดอกนี้ นี่ค่ะ โอ้สวยไหมสวยเนอะ ดอกกำลังกินเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่จะแต่งให้เห็นชัดๆเห็นไหมคะ สวยเนาะเสียงดังหน่อยค่ะทุกคนอยู่ริมถนน อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนน้องกำลังใหญ่นะคะ อ่ะห้าสิบห้าสิบนะมาลุ้นกัน โอ้โหขาอุ๊บ โอ้ยทุกคนขา ขานางงามไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะทุกคน อ่ะมีทากนะเดี๋ยวก่อนเอาทากออกก่อน อ่ะกลับไปที่ของเธอ นี่เห็นไหมคะ อุ้ย ขาสวยมากขอสำรวจหมวก โอ้ยหมวกแข็งปักค่ะทุกคนค่ะหมวกแข็ง รอดนะคะดอกนี้ ความน่ารักของน้องนะคะไม่พ้นสายตาเราค่ะแต่ว่าเมย์เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ นี่น่ารักมาก พาไปดูอีกดอกหนึ่งค่ะ จะไม่มีการพ้นสายตานะคะ เห็นหรือยังนั่น มารุ้นกันนะคะว่าน้องรอดไหมน้องไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากด้วยนะคะทุกคน โอ้ย แน่นปึกค่ะทุกคน โอ้ยดูขา ดูขาค่ะดูขาโอ้ย ดึง โอ้โห ทุกคนค่ะสวยมาก นี่นี่นี่เห็นไหม เจออีกดอกหนึ่งแล้วอ่ะไปไปอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยมีความสุขค่ะ มีความสุขมีความสุขมีความสุข โอ้ยดูดอกนี้ค่ะ โอ้ย อืมอันเนี้ยหมวกไม่น่าจะรอดแต่จะดูขานะคะ นี่เห็นไหม น้องแก่แล้วนะแต่มาดูขากัน อุ้ยขาดังป๊อกเลยทุกคนมีเอาขานะคะ อุ้ยสวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะเจอนางงามริมถนนอีกแล้วค่ะฟังเสียง โอ้ย เสียงเพราะมาก อ่ะให้ดูนะคะ เห็นไหมมันคือทางเดินทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะ สำหรับเห็ดผึ้งหวานอันนี้นะคะเมย์ตั้งชื่อให้เลยนะคะว่าเป็นนางงามแห่งป่าเลยนะคะเพราะน้องอร่อยมาก อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนั่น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  โอ้ยคือโชคดีมาก มาลุ้นกันนะคะว่าดอกนี้รอดหรือเปล่า อ่ะขอฟัง อ่ะน้องเหมือนจะไม่รอดนะคะแต่ว่าจะดึงให้ดูนะ โอ้โหน้องไปแล้วนะคะทุกคนน้องไปแล้วบีบขาอุ้ยทุกคน ขาแน่นมากเลยนะคะเมย์จะเอาขานะส่วนหมวกเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะเอาโฟมออกนะคะยังกินได้อยู่ค่ะ แทบกรีดค่ะทุกคนค่ะดูดอกนี้ฟังเสียง แอะ <laughs> หัวน่ะไม่รอดนะคะมาดูขา ขาก็ไม่รอดแล้วค่ะ กรีดไม่ออกค่ะสรุป ให้ทากกินไปนะคะอ่ะขำๆค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยเดี๋ยวแงะน้องก่อนนะ มาดูกันว่ารอดไหม นี่ โอ้ยหัวน้องยังกินได้ขาก็ยังกินได้สรุปผ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งน้องกันทีหลัง นู่นค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็เห็นน้องนะคะ เห็นไหมว่าน้องอ่ะ สะดุดตาสะดุดใจมากนะคะอ่ะ ขอสัมผัสขาขาผ่านนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าหมวกน้องรอดไหมขอเคาะนะทุกคน หมวกเจ็ดสิบนะ แต่ขาเนี่ย โอ้โห ขาแข็งปักทุกคน เอาหักเห็นไหม เมย์ดึงจนหักเลยดู ทุกคนโหย เสียดายอ่ะดู ขาอ่อนมาก หมวกอ่ะไม่ผ่านนะคะ แต่เมย์เจ้าขาค่ะทุกคน ขาน้องรอดนะคะทุกคน ทุกคนเอ้ยดูเห็ดมันปู สวยมากเลยค่ะ นี่ เด็ดเลยนะ นี่ค่ะ นี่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  สวยอะไรขนาดนี้อ่ะเด็ดก่อนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังเนาะ นี่ จะไม่เก็บก็ไม่ได้อ่ะทุกคน ทายฤดูแล้วค่ะต้องเก็บนะ นี่เดี๋ยวเมย์เด็ดก่อนเลยนะคะแล้วจะให้เพื่อนๆดูว่าได้เยอะกี่ดอก อืมนี่ สวยมากค่ะทุกคนนี่นี่นี่ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะนี่ซุ่มอยู่นี่ แบบเหลืองสะดุดตาสะดุดใจมากเลยนะคะทุกคน ดอกขนาดนี้เมย์ก็ขอเก็บเลยนะคะเพราะว่า ท้ายฤดูแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่นี่นี่ โอ้นี่ นี่ค่ะทุกคน เมย์จะบอกว่ามันอร่อยมากนะ อย่านะ ทุกคนขาไปผัดใส่ไก่ใส่หมู ยิ่งเอาไปผัดกะเพรายิ่งอร่อยค่ะทุกคนนี่ แล้วดูนี่ ซุ่มอยู่นี่ โอ้โหดูช่อนี้ค่ะ เมย์จะทำยังไงให้ออกมาสวยที่สุดนี่อ่ะ ดึงก่อน แล้วคือแบบ น้องเบียดกันเลยนะคะทุกคน โอ้ย คือแทบจะไม่มีใครมาเห็นน้องเลยนะเนี่ย โอ้ทุกคนขา เสียดายมากเลยอ่ะ อืม คือน่ะขาแข็งปักเลยนะคะทุกคนโอ้ไม่ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง ให้ดู โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็ดมันปูนะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนโห สวยมาก นี่ ดูดอกค่ะ นี่ดูดอก นี่เห็นไหมคะสองดอก นี่มีถุงมาใส่ใส่ถุงเลยนะคะ มีอีกค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะคือโชคดีมาก เมย์จะบอกว่าเห็ดอันเนี้ยเมย์ชอบกินมากเลยนะคะ นี่ขอใส่ถุงเลยนะคะ เดี๋ยวกลับไปล้างที่บ้านค่ะ นี่ โอ้ย คือเนี่ยแทบไม่มีใครเดินผ่านทางนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่เอา ทุกคนดูดอกนี้นี่ ดู สวยมาก ดึงก่อนเลยนะคะ ดึงก่อนเลยเนาะ อ่ะ ดึงก่อน มีอีกค่ะ นี่มีอีก โอ้โหทุกคน อ่ะ ดูดู สวยมากค่ะทุกคน อ่ะ ขอดึงก่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถกันไหม <laughs> เป็นป่าริมถนนนะคะทุกคน เมย์ไม่ได้อยู่ไกลนะ นี่มีอีกค่ะ โอ้ทุกคนเอ้ย ไม้มันทับอยู่เนี่ย แต่ว่าความเหลืองของน้องเนี่ย ดึงดูดใจมาก นี่ อือหือ นี่ค่ะ หมดยังอ่ะอีกดอกนึง อีกดอกนึง เอาให้หมดค่ะ ท้ายฤดูแล้ว มีอีก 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 โอ้ทุกคน นี่ค่ะ ท้ายฤดูเราก็ต้องเอาค่ะ เก็บไปกินหน้าหนาว นี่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  อืม ส้มอยู่นี่ นี่ค่ะ โอ้ยค่ะ สวยมาก ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ ดอกเนี้ยเมย์มั่นใจนะว่าเมย์จะไม่เอาหมวกน้องนะคะ แต่จะเอาขาค่ะ นี่ ขาน้องยังอ่อนอยู่ส่วนหมวก อืมเมย์จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เวลาแห่งความสุขมาแล้วค่ะทุกคน นี่เห็ดผึ้งขาลาย เมย์ตัดเป็นบางส่วนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าจะมานั่งตัดเลยเงี้ย มันยาวค่ะทุกคน มันจะทำให้เสียอารมณ์ แต่ว่าเมย์ก็มาตัดให้เพื่อนๆดูเป็นบางส่วน สวยมากเลยค่ะ ดอกต่อไป อุ้ยดอกนี้ตะมุตะมิน่ารักมากค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลาย เป็นไงคะ เสียงกรุบไหม กรุบไหมคะทุกคน เสียงแล้วก็ความงามของน้อง อ่ะ ดอกต่อไปเลยค่ะ อันนี้เอามาฝากสำหรับคนที่ชอบนะคะ ชอบให้เมย์ตัดขาน้องนะคะ นี่ดอกตะมุตะมิน่ารัก ดอกกำลังแกงเลยนะคะทุกคน นี่ อืม น่ารักมาก ต่อกันเลยค่ะ อ่ะ ให้สามนาทีนี้สำหรับคนที่ชอบนะคะ <laughs> คือเมย์ตัดเป็นบางส่วนแล้วนะคะทุกคน ยังเป็นหวัดอยู่นะคะ แต่ความโชคดีก็คือ ไม่ปวดหัวนะคะทุกคน เมย์จะบอกว่าอย่างเงี้ยคืออร่อยมากนะทุกคน น้องแน่นมากค่ะ เมย์จะตัดอีกที่เฉพาะขาน้องนะคะที่ติดดินมา พอไปถึงบ้านก็ล้างทำความสะอาดต้มนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยมาก อีกดอกหนึ่ง ดอกเนี้ยคือแน่นมากนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังพอดีเลยทุกทุกคน นี่ อ่ะสามนาทีนี้นะคะ ให้สำหรับคนที่ขอมาพี่ขอช็อตตัดขาหน่อยอ่า นี่นะคะทุกคน สวยมาก และนี่ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ทุกคนค่ะ โชคดีมากเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า ท้ายฤดูแล้วน้องยังมีให้เก็บอยู่เลยนะคะ แต่ก็มีให้เก็บแบบกรุบกรุบชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เอามาดูกัน น้องเริ่มกลวงนะคะว่าน้องจะกินได้แค่ไหน ค่ะ สรุปกินได้แค่นี้นะคะ น้องกินได้แค่นี้เนาะทุกคน น่ารักมาก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ มาดูกัน อ่ะ อ่ะ ได้แค่นี้ค่ะ อืม อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน น่ารักตะมุตะมิ นี่ตัดเฉพาะที่มีดินติดมาเท่านั้นนะคะกับหญ้า ตะมุตะมิน่ารักค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง วันนี้ได้ไม่เยอะนะคะทุกคนค่ะ แต่ก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เมย์บอกเลยนะว่าวันนี้คือเก้าองศานะคะเก้าองศาที่หนาวนะ นี่ค่ะ แล้วก็ดอกสุดท้ายนี่ นางงามแห่งป่าโนเวย์ค่ะ น้องคือเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน สวยมาก อ่ะ ให้ฟังเสียงกันไง ว่าความกรุบของน้องเป็นยังไงนะคะ อืม สวยมากค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ได้แค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็เห็ดมันปูเดี๋ยวเมย์เอากลับไปล้างที่บ้านค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ ถ้าใครสะดวกแชร์ก็แชร์ได้นะคะ เป็นคลิปเก็บเห็ดสนุกสนุกสิบกว่านาทีเองนะคะ เดินป่าเก็บเห็ดประสบการณ์ต่างแดนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ